สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะอย่างผมเช่นเคยนะก็เอ็กหลังจากผมเปิดไปนะ100 billion มาก100 billion เกือบ100 billion เลยนะ ประกอบการนะ no แมวยักษ์นะฮะ no huge pixel cat เลยฮะ และมี rainbow ด้วยนะฮะนี่คือผมไปรวมมาแล้วนะฮะ เออจริงๆผมได้เยอะกว่านี้แต่ผมเอาไปขายหมดแล้ว rainbow เนี่ย แล้วผมเปิดตอนที่เขามี lucky อยู่ด้วยผมเลยโชคดีหน่อยนะฮะ เนี่ยผมเปิดแป๊บเดียวก็ได้เนี่ย mythical เนี่ยผมเพิ่งเปิดเล่นๆไป1 นาทีได้มาแล้วครับ mythical หนึ่งตัว ผมจะเปิดให้ดูในหน้ากล้องเลยนะเอาต้องได้ mythical สักตัวหนึ่งอะ แต่ผมเศร้ามากผมเลยเปิด booster ultra lucky นะฮะตอนที่ผมเปิดอยู่ ก็ผมเปิดอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้ใครจะรู้ มาฮะมาฮะ mythical มาเร็วมาเร็ว <laughs> trade ทำไมครับ เอาฟรีใช่ไหมให้ ให้ เอาให้เพื่อน เอามาทำไม1 billion น่าจะเป็นตัวเทศกาลน่าจะขายได้ดีนะหลังจากเทศกาลจบไปนานๆฮาโลวีนนะครับ ผมเลยคิดว่ามันคุ้มเพราะตัวนี้มันตู้นี้มันอยู่ตลอด เนี่ยอะไรใหม่น่าจะมาด้วยนะหลังจาก Pet Simulator X ตายไปนะฮะ <laughs> คนเล่นเหลือน้อย ผมเปิดตู้ใหม่ดีกว่าอีก37 billion ของเรา โอ้โหเยอะมากครับทุกคนเห็นไหม golden ก็มีนะผมไม่ได้ไปเปิดตู้ golden เลยนะผมเปิดตู้นี้แต่ว่าผมมี mastery ครับมันเลยได้ นี่ส่วน rainbow นั้นผมเอา golden ที่ผมเปิดได้จากตู้นี้ไปรวมมาฮะ อีกแล้ว <laughs> รวมแล้วได้เหมือนกากอะบางตัวก็เทียบบางตัวก็กาก จุโร โอ้โห วิวได้มีโอกาสได้วิวยักษ์แล้วสิ อีก43 นาทีผมจะมาดีๆไม่หมดเลยแล้วก็ดีเผื่อจะได้วิวยักษ์ในคลิปนี้ก็ได้แล้วก็ได้มาเลย ได้ไหมเวลยักษ์ โนโนเวลยักษ์ เฮ้เฮ้โนนิ้วจับเค้ก ตอนเช้านะผมไปเทรดมาแล้ว มีคนบอกว่าตัวนั้นมันแต่ยัง exclusive ของมัน dupe ครับ ไม่ dupe นะ เนี่ย มันไม่ dupe มันเนี่ยผมเก็บมันมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย เกือบเดือนนะครับ มันยังไม่หายไปเลยปกติแค่วันเดียว1 ถึง 10 วันมันก็จะหายไปแล้วเป็น dupe นะ นี่ไม่ใช่ dupe ครับ พวก Mister Crab อะไรเนี่ย ซื้ออย่างแพง ไอ้ฮิปโปเมลอนนี่ซื้อตอนที่มันราคา4 B เลยนะฮะ กระป๋องฉีกจัด ไปต่อไปต่อ คลิปนี้จะเปิดได้เรือสัก36 billion แล้วกัน โอ้โห mythical สองอันในฟองเดียวกัน โชคดีมากครับ <laughs> ผมถ่ายคลิปไปแล้วนะ mythical สองอันสองตัวในฟองเดียวกัน mythical ต่ออีกครับทุกคน โอ้ OMG Oh my god guys ดีมากครับทุกคน เฮ้ย ดีอ่ะทุกคน มาไม่ ไม่ออกมาแล้ว mythical อะครับเหมือนเมื่อกี้อะแบบจะแถมหนึ่งครับแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะครับ เอาแบบเมื่อกี้อะครับเอามาเลยเอามาเลย ดูแชทประวัติแชทของผมดิ เปิดตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย Give me Pixel Demon please Give me give me give me แถม golden มาให้ด้วยนะ แต่เราลงไปแล้วแหละนาย มา นี่นะ ไม่ได้แบบเมื่อกี้อีกอะแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะครับ ทำไมอะไม่ออกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาให้ผมเลยเหรอ เอาเหมือนเมื่อกี้อะครับเอาแบบเมื่อกี้มาเลย แถม golden ให้ทำไมครับ คุณพี่ มาครับมา ทำไมคุณพี่ไม่ให้ตัวอะไรดีๆมันเลย โอเคครับ ผมเลิกบ่นแล้ว ผมเลิกบ่นแล้ว ต้องให้บ่นต้องให้ด่า เอาทำไมครับ คุณอยากได้ฟรีใช่ไหมครับ ตัวอะไรเนี่ยสโนดิพาด ผมแจกแล้วกัน ลองให้นะ คุณพี่นะ โอ้ให้ฟรีไม่เอาไม่เอาเราไม่ให้เราไม่อยากให้ใครมาเสีย เอาไปไป Pixel Goblin กับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่ง ให้อีกให้อีก Pixel Goblin น่าจะน้อยสำหรับนายไปนะ ให้เพิ่มอีก Pixel Goblin เพิ่มอีก โอ้ย วันนี้เข้าเยอะมากเลยผมจะเลื่อนยังไงให้เขาทันเนี่ย อะ บวกไป จบ นะนาย บอกนี้ไปไข่เอาดีกว่าไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะหายหรอก นะ ไปไปไป โอ้ เดี๋ยวนะเฮ้ย 36 แล้ว แล้วของพี่เฮ้ยตัวนี้นะ ก่อนจะปิดคลิปเอาแบบ golden เลยนะ เพื่อน ไข่สามฟองเอาแบบ golden มาเลยนะ ธรรมดาก็ได้มาเหอะ เราไม่โลภมากนะ เราธรรมดาก็ได้มาเหอะมาเหอะ แต่ถ้าติด rainbow มาสักหน่อยก็น่าจะดีนะ ไม่มีหรอกโอ้โห นี่ golden ล้วนนี่นะผมเปิดตู้ธรรมดานะเฮ้ย อะไรไม่เห็นอะไรครับ ตัวลักต่อนะ ผมให้เขาแค่รอบเดียวแล้วเขามาให้อีกผมจะ cancel เขานะ แจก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 เอาไป ใครอยากได้สัตว์เลี้ยงพวกนี้นะ พวกแบบพวก59ทีผมแจกนะฮะ ใครอยากได้นี่ก็คอมเมนต์มาเลยฮะพร้อมกับชื่อตัวเองแล้วผมจะไป add ให้เข้ามาฮะหรือไม่ก็จอยตามผมได้เลยนะ ตอนนี้ เฮ้อเออเออเออ มา เอาหัวก่อนหนึ่งฟองเมื่อกี้ทีละฟองนี่เผื่อจะโชคดีก็ได้ใครคนนี้ Golden ครับ เปิดสามฟองดีกว่า ทำไมโชคร้ายจังเลย ทำไมโชคร้ายจังเลย เปิดสามฟองดีกว่าทำไมโชคร้ายจังเลย โอ้โห เกลือมาก สงสัยต้องให้นายเรียกเพื่อนแล้วแหละเพื่อนมาเรียกเพื่อนนายมาหน่อยสิ เนี่ย เขาที่เขาชื่อว่า Pixel Demon น่ะ นายเรียกเพื่อนหน่อยตะโกนเลย ไม่ไม่ Pixel Demon ตะโกนหา Pixel Demon เลยเฮียทำไมได้เอาสลามมาให้ฉัน นายต้องเรียก Pixel Demon มาให้ฉัน <laughs> บอเซนก็แบบ โอ้ไม่ นายเรียก Pixel Demon มาสิ นายเรียก Pixel Demon มา ไม่เรียกครับ ถ้านายอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราหัวร้อน <laughs> สนุกกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสปาสปา ขอดีหมาป่าลวนครับ ก็ดีอยู่นะ แล้วผมลบไว้มันก็ไม่ดีหรอกครับ <laughs> มามา โอ้ยมาแล้ว golden เจ็บมากครับ เจ็บมากครับพี่น้อง เจ็บมาก โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โปรยสักฟองสิกดได้แมวยักษ์ โอเคนะบ๊ายบาย